สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมาเล่น คลังแสงใหญ่ให้เพื่อนๆดูนะครับ แนะนำสำหรับใครที่เพิ่งหัดเล่นคลังแสงนะ เล่นแค่ สามหมื่น ก่อนกำลังดีนะครับ ผมฝึกเล่นไป ไม่ต้องรีบนะครับคลังแสงใหญ่ เล็กก็ drop ของแดงเหมือนกันครับ มีสิทธิ์ drop ซี ดีเหมือนกันนะ โอกาส drop นี่ผมว่า <laughs> ถ้าไปเล่นพื้นที่ไร่มาเล่นแบบนี้ดีกว่านะครับ เพราะว่าคนมันไม่ค่อยดักกันขนาดนั้นนะครับ แล้วก็ฟาร์มง่ายอะฟาร์มเสร็จก็ออกข้างล่าง
อยู่ตรงกลางอยู่ตรงกลาง
ถ้าฝึกเล่นก็ลองมาเล่นแบบนี้ดูครับแต่ถ้าใครอยากไปเล่นพื้นที่ไร่ map ช่องเขาอะไรอย่างนี้ก็ไปลองเล่นดูนะ แล้วแต่คนชอบเนาะ ก็มีคนมาสับหนึ่งนาทีนะครับ เราก็ รอนะครับ รอให้เขาแบบวิ่งมาเช็คตรงกลาง เราก็ยิงเลย
โว้ว อืม
อาร์ พี เค เนี่ยเวลาจังหวะเขาเรียกว่าอะไรนะรูดแม็กหรือว่ากระสุนเนี่ยมันไม่ค่อยแรงนะครับ เพราะว่าผมใช้แค่เจาะสีเล่นนะครับ แล้วก็เซตที่เอามาก็คือเซตสี่นะ
แล้วแบบว่ามือมันไอ้นี่อะ มือมันไหล เอ้ยถามจริงเถอะทุกคน
นั่นแหละครับ เวลาเราเลือกเล่นอ่ะ ผมแนะนำนะ เล่นข้างในได้ยิงได้คือซ้อนหลังไปเลยนะครับ reset อะไรเสร็จแล้วให้รีบแบบเข้าไปข้างในดีกว่า เพราะว่าคนมันเล่น snipe เยอะมากๆนะครับ สำหรับคลังแสงเนี่ย ถ้าเราเข้าข้างในแบบ ถ้ามันมีไม่มีคนแบบเขาเรียกว่าสับสวิกอะแนะนำว่าให้รีบเข้าข้างในไปเลย แล้วเดี๋ยวข้างนอกมันยิงกันเองเราเคลียร์ได้เราก็รีบออกไปเลยครับ เนี่ยอย่างตอนจังหวะเกมเนี้ยไม่มีคนเลยฝั่งนี้เนี่ยแต่มีคนอยู่ตรงเรดาร์นะครับ เพิ่งจะวิ่งเข้ามาน่าจะมาจากโรงนานะ รู้จัก นาทีแล้ว ก็คือตอนเข้า ห้าสิบวินะครับ ผมก็จะปา smoke ก่อนเข้าไป
เมื่อกี้นี่ผมน่าจะเท่กว่านี้นะ
ฟาร์มเกมนี้มีบอสด้วยนะครับผม ก็รอครับเนี่ย เวลาเรา เขาเรียกว่าอะไร เวลาเคลียร์ ผมจะไม่ ถ้าไม่มีคนเข้าอ่ะ ผมก็จะ เคลียร์ เขาเรียกว่าอะไร นั่งเคลียร์ bot ตรงนี้นะครับเนี่ย bot ไอ้ตรงหน้าหนึ่งนาทีเนี่ย เคลียร์ไปเลยครับ มันยิงเราไม่โดนครับ ถ้าเรานั่งแอบอยู่ตรงเนี้ย เพื่อนๆเอาไปใช้กันได้นะครับ
เมื่อเมื่อวานนี้ผม
สำหรับใครที่แบบว่า
บอสมันอยู่ข้างล่าง
เล่นแบบใจเย็นๆ ค่อยๆยิง ค่อยๆเคลียร์ไปนะครับ มี มี มีบอสฝั่งนู้น ก็ยิงเคลียร์ไปครับ ไม่ต้องรีบ
อย่าไปแย่มกับมัน เชื่อผม จะไปแย่มกับมัน ของแดงมายัง มาแล้วเมื่อวานนี้มาแล้วเอ๊ะวันก่อนมาแล้วสามสี่อัน ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ
สังเกตไหมว่าผมอะแทบจะไม่โดนบอทยิงเลยนะครับเนี่ยเป็นการ save ตัวเองมากๆนะครับแล้วก็ใช้กระสุนอย่างประหยัดด้วยนะเพื่อนๆใครที่จนๆนี่ก็ <laughs> ลองเอาทักษะเทคนิคนี้
ติดนั่งยิงมาจากพับจี
ไปใช้กันดูนะครับผม
โอเค อยากได้ซีดีอ่ะ
ใจเองตัวเอง
ขอบคุณครับคุณโซเบอร์ข้าวข้าว สองร้อยบาทขอบคุณครับขอบคุณสองร้อยบาทคุณโซเบอร์นะครับ โซเบอร์อยากให้เล่นปืน เนี่ยเห็นไหม ของแดงเห็นยัง มีคนขอของ หัวมังกือ ไหนมีคนถามว่าถึงของแดงเนี่ยแดงไหม อันนี้อันนี้แดงไหม ได้ของแดงยังครับเนี่ยเห็นยังของแดงเอากันดีกว่าทุกคน มา นึกว่าซีดีจะมาสิ ไอ้น้องใจเย็นไอ้น้องใจเย็น
เดินสำรวจแมปกันดีๆด้วยนะครับบางทีเนี่ย ของแดงมันก็
ใจเย็น
ไม่อยู่ใน safe นะครับผม
การบอสกันดีกว่า
มาดูวิธียิงบอสแบบว่าไม่ต้องแบบเปลืองเลือดเปลือง เอช พี มากนะครับแบบแขนไม่ค่อยหักอะไรอย่างงี้นะครับผมก็จะเล่นมุมนี้มันจะมีหลายมุมมากนะครับก็รอบนี้ก็จะเล่นมุมนี้ให้เพื่อนๆดูก่อนนะ
อย่าให้มัน อย่าให้มันล้มนานครับเดี๋ยวมันชุบกัน ทุกคนเห็นผมยิงมันไหมยิงหน้ามันแบบ
หลังจากเคลียร์บอสเสร็จแล้วก็เป็นเกมฟาร์มยาวๆเลยนะครับ
ซีดี ซีดี ซีดีเห็นไหมผมบอกแล้วว่ามี snipe เงียบๆอย่างเงี้ย อ่าของแจ่ม อ่ะ ก่อกระจุยอ่ะ ผม ผมนึกว่าผมจะได้อีกแล้วทุกคนแม่งมาอย่างเงี้ย กุญแจสี่หมื่นห้า เหรียญเออผมปรับภาพสีอ่ะครับครับ คิดถึงคุณ ดูซีดี เห็นไหมผมบอกแล้วว่าซีดี ตกใจ อิ่มแป้ครับ เก็บเสียงไม่แพงมันเจ็ดพันแปดพันนะผม ผมเอาไว้ใช้ไงเก็บเสียงอะ ล้าน
มาดูเกิดหน้าปั๊มกันบ้างนะครับ เป็นจุดที่ผมไม่ค่อยชอบสักเท่าไหร่นะครับสำหรับจุดเนี้ยเออ ผมก็จะวิ่งผ่านไปเลย ถ้ามีสโมกก็ปูสโมกปิดลายนี้ไว้ก็ดีนะครับ แต่ ยังไงผมก็ไม่ชอบอยู่ดี เกิดตรงนี้คือแบบอันตรายมากๆนะ เพราะว่ามันโดนแซนด์วิชอะซ้ายขวาตรงซ้าย ซ้ายนี่เกิดมีโอกาสเกิดสองตัวนะครับ ขวานี่ก็ มีเกิดแน่ๆคนหนึ่งตีหนึ่งดิเออ เนี่ยต้องระวังนะครับ ดูดีๆครับ แต่เกมนี้ผมไม่ได้พกสโมกมานะ ก็เลยแบบเออไม่ได้ปาวิ่งฝ่าตรงนี้มาเลยนะครับ
ป่าสัตว์ป่าสัตว์ป่า
ก็มานั่งฟังตรงแถวแถวเรดาร์ดูนะ โอเค หลังจากนั้นมันก็ไม่มีคนนะครับ ไอ้ที่วิ่งขาหักมานี่กระโดดลงมาจากเขาตรงเรดาร์นะครับ ก็มาฟังดูว่าเฮ้ย มันมีคนเข้ามาคนเดียวนะครับ แล้วก็ กำลังยิงกับบอสอยู่อะไรเงี้ย เขาอาจจะมาเข้ามาเป็นตี้แหละ แต่เขาโดนแบบบอสยิงตายกันเยอะนะครับ ก็ เข้าไปยิงเลยครับเนี่ย จังหวะนี้ผมแบบเนี่ยเห็นเขามีตัวหนึ่งเนี่ย เขากำลังซุนกับบอสอยู่นะ
ไม่บอด อ้า
คือถ้าบอสวิ่งโถมมาอย่างเงี้ยแปลว่าไม่มีตัวอยู่ใต้ดินแล้วครับ
ตายแน่นอนทุกคน
ถ้ามีก็คือแบบว่ามันตายบอทตายบอสกันซะส่วนใหญ่นะครับ ผมก็เลยแบบว่ารู้ว่าเออมันไม่มีใครแล้วอะไรอย่างงี้นะให้เพื่อนๆสังเกตแบบนี้นะสำหรับเวลามันมีบอสมาโถม
ขี้แตกตาย
คนที่อยู่ข้างบนฝั่งซ้ายฝั่งขวาเงี้ยที่ไม่ใช่ตรงกลางนะครับ
อุ๊ยแปดร้อยกว่าเลยเหรอ
มีคนเข้ามาทางแตกที่เราเดินมาครับ ผมก็มารอดักเขาสักพักหนึ่งใหญ่ๆอยู่นะครับผมตรงนี้
รอมันรอ
ระหว่างดักก็คือเขาไม่เข้ามาเลยเออผมก็เลยเออวิ่งฟาร์มดีกว่า
ทำไมผมไม่เดินยิงบอทตอนนั้นเป็นแม็ก ฝั่งนู้นมันมีบอทอยู่ เปิดตรงนี้ไปแล้ว เปิดไปแล้ว ยังไม่เปิด น่าจะเปิดตรงนี้ไปแล้วเอ้าว้าว ยังไม่เปิดอย่างนี้ก็เสร็จโจรเนี่ยครับ ซี ดี และ ดี วี ดี ที่ทุกคน เราต้องทำการ เขาเรียกอะไรบูชายันกัน บูชายันบูชายันบูชายัน โอเค ดูดูดู บูชายันบูชายัน เฮ้ย โดนอะไรยิงอ่ะ
ฟาร์มฟาร์มอยู่ดีๆก็เจอศพฟรีเฉยครับเขาโดนบอสยิงตุยนะครับคนนี้ เราก็เลยแบบได้ เอส เจ มาเล่นเลย ระหว่างนั้นก็มีตี้แตกนะเข้ามานะครับ แล้วเขาก็แอบอยู่หลังกล่องตรงข้างหน้าทางแตกนะครับ คือจุดเนี้ยผมว่าไม่ควรเล่นว่ะ ถ้าเล่นผมว่าเล่นห้อง safe ทางขวามือดีกว่านะครับ เพราะมันเป็นจุดที่แบบ
อัง
มันแอบแล้วมันไม่มิดอะเออ มันเห็นนะใครดูนะทุกคน
ปัจจัย อ้า วิ
หลังจากนั้นก็ฟาร์มยาวๆอิ่มๆครับเกมนี้ไม่มีไม่มีคนแล้วนะครับ ผมก็ดูกัน ดูเขาเรียกว่าอะไรเกมฟาร์มกันไปแล้วกันนะครับ แต่ไม่ยาวมากนะ เพื่อนๆอยากให้ทำปืนอะไรคลิปอะไรก็คอมเมนต์พูดคุยบอกกันได้นะครับ
เกมอะไรเนาะเออ ArenaBreakout ครับ สวัสดีครับพี่ปุ้ย อิ่มอิ่ม ดีครับ เปิดจอยไหมไม่ได้เปิดครับ BD ย่อมาจากบ้านดอนใช่ไหมครับ ใช่ครับผม อย่าบอกนะ ดีละมันไม่บอก มันเลยระแวงอ่ะ ผมระแวงตัวนี้ตัวเดียวเลย หกแสนครับ จะ <laughs> มีช็อตโดนแบนอีกไหม เจ็ดแสน ผมยิงไปสามแล้ววะเออวะ
เกมต่อมาก็เล่น snipe เอส เจ นะครับ คือ snipe อ่ะส่วนมากเวลาผมเล่นถ้ายิงได้ ตี้หนึ่งหรือว่าตัวสองตัวฝั่งลงนาอะไรเงี้ย ผมก็จะแบบ ออกไปเลยนะครับผมเนี่ยเช็คเช็คดูว่า มีคนไหมมันแบบมันเยอะไหมมันเซตใหญ่ไหมอะไรเงี้ย ถ้าเป็นเซตใหญ่ ผมก็เลือกที่จะไม่สู้นะครับ ทิ้งระยะยิง แต่ว่าถ้ายิงไกลๆแล้วเขาตุยอะไรเงี้ย ผมก็จะแบบว่าเออเล่นหาจังหวะเล่นกับเขาอะไรอย่างงี้นะ
เดินขึ้นมา
ก็มาดูตี้ลงนาตอนนี้ก็วิ่งข้ามมาแบบสัก
สู้ครับทุกคน ผมว่าควรที่จะขึ้นไปยิงไอ้ตัวนี้นะ
ระยะหนึ่งเลยครับ มันมีคนอยู่ข้างหน้าผมเนี่ย เออ
เออ โอเคเปลี่ยนจุดก่อน ทีแปดห้า
เสร็จแล้วผมก็จะถอยมาเล่นฝั่งโรงนานะครับ เขาแถวโรงนานะ เพราะว่ามันจะมองเห็นเรดาร์ได้แบบกว้างมากนะ
สวย อวกาศด้วยเมื่อกี้นะ
พอยิงตุยแล้วผมนี่รีบมาเก็บของก่อนเลยนะครับผม แต่ว่าเขามีเพื่อนนะครับ ผมก็เอาแค่คนเดียวพอแบบเซตใหญ่สุดอะไรเงี้ย <laughs> นะ เล่นแค่เซตแบบเซตสี่ครับสไนอ่ะ เออ อันไหนคว้ามาได้คว้ามาให้หมดครับ เกมนี้ แล้วก็ออกเลยครับผม จังหวะที่ผมวิ่งถอยๆอยู่เนี่ย เพื่อนเขาก็
เอาจริงผมออกได้เลยนะ
มาเช็คผมนะครับ ผมก็เลยจัดไปให้หนึ่งเม็ด เออ ไม่หนึ่งเม็ดเดียวแม็กหนึ่ง แล้วก็วิ่งออกเลยครับผมไม่สนอะไรแล้ว เอาอวกาศได้ก็คือคุ้มสุดละเกมนี้
สวย มีสิงโต ห้าแสน เกมเมื่อก่อนหน้านี้ผมเล่นตั้งนานผมออกหกแสน
คือจังหวะเกมไหนที่เราสามารถออกได้เร็ว ผมจะเลือกแบบเล่นเร็วออกเร็วมากกว่านะครับ เพราะว่าไม่งั้นมันจะเสียเวลาเห็นไหมเพื่อนๆเปรียบเทียบระหว่างเกมแรกกับเกมแบบเกมเมื่อกี้นี่ดูได้เลยแบบ เออมันคนละละเรื่องกันเลยแบบเก้านาทีกับแบบสามสิบห้านาทีอะออก ห้าแสนกับหกแสนอะคือต่างกันไม่เยอะอะเออ นั่นแหละครับ ก็ใครที่แบบว่ายิงได้ออกได้ก็ผมว่ารีบออกดีกว่านะครับ save ชีวิตตัวเองแล้วก็ รวยแป๊บเดียวรวยครับเล่นอะ
เชี่ยไม่ตาย ฝั่งมันจะข้าม อย่าล็อกอย่าล็อกอย่าล็อก
เกมนี้ผมก็เลือกที่จะแบบว่าใส่กับข้างในเลยครับ เพราะว่าลองเล่นแบบกล้าๆเล่นไปเลยนะครับ เพราะว่าข้างนอกอะเยอะมาก แต่ข้างในอะเหมือนจะมีแค่สามสองสามตัว เออ ไม่น่าเกินนั้นนะครับ ก็เลยแบบกล้าเล่นไปเลยเนี่ย อยู่เหมือนอยู่ทางเซฟหลังตัวหนึ่ง พยายามสังเกตดูบอทมันจะไม่ไม่วิ่งใช่ไหม ส่วนมากจะเป็นคนที่วิ่งนะครับ ส่วนใต้ดินนี่คือแบบวิ่งกันระนาวเลย น่าจะเป็นบอทนะ นี่แล้วก็จะมีคนวิ่งขึ้นมาสับสวิตช์หนึ่งคนนะ ผมก็ตีมล่อดักยิงเขาครับ
ออกไวจัง What หายจริงด้วย โหแม่งเก็บไม่ได้ทุกคน
หลังจากที่ผมเดินเช็คเดินเคลียร์หมดแล้วนะ ผมก็เออมันไม่มีคนแล้ว ผมก็เลยฟาร์มเลยดีกว่านะครับ เกมนี้ ฟาร์มฟาร์มคือแบบเซตใหญ่มากคนนี้ น่าจะไปยิงคนอื่นมามั้ง เออ แล้วก็แบบว่าได้เซตมานะครับ ก็เลยแบบผันเจี๊ยบเลยเกมนี้ อืม แต่ว่าเขาไปกดสับออกแล้วไง เออ ก็เลยต้องออกข้างนอกนะ
เอ็ม โฟร์ โอเคผมเห็นมันละไม่โดนเหรอ เออ อะไรนะ ยังทำไม อะไรนะ
ก็หลังจากนี้คือแบบว่ามีพี่สาวผมมาเคาะประตูนะครับ บอกว่าหลานไม่สบายนะครับผม ผมก็กลัวว่าไม่มีคนขับรถไปส่งนะครับ ผมก็เลยแบบว่าจะแบบเอาไปส่งอะไรอย่างงี้เนาะ ก็เป็นภาพอย่างที่เพื่อนๆเห็นเลยนะ
แป๊บนึงนะ ทุกคนหลานผมมันแป๊บนึงนะ